เดี๋ยวจะมาสรุปค่าใช้จ่ายนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ คือค่าใช้จ่ายนะครับบนเรือSeahorseเนี่ย เท่าไหร่เราใช้จ่ายอะไรไปบ้าง ค่าเรือจากกรุงเทพไปสมุยนะครับ เราจ่ายค่าห้องเป็นแบบแคปซูลนะครับ แบบกล่องนะครับ 3,500 แล้วก็เอารถลงเรือด้วยนะครับ 2,200 นะครับ ก็เป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ 5,000 กว่าบาทนะครับ ต่อคนนะ ต่อคนถ้าเอารถไปด้วยนะครับ ถ้าไม่มีรถนะครับ จ่ายเฉพาะค่าเรือ ค่าเรือก็คือห้องแคปซูลอ่ะ 3,500 นะครับ แล้วก็มันจะมีค่ากินด้วยนะครับ อยู่บนเรือเนี่ยมันต้องมีหนึ่งกลางวันเนี่ยเราทานมาแล้วนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเรือ ตอนเย็นไปทานพิซซ่านะครับ ที่อยู่ในห้องอาหารนะราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับเพราะอยู่บนเรือกินพิซซ่ากินโน่นกินนี่นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยมันชุดละประมาณ 300 up แล้วก็อาหารจานเดียวเนี่ยก็ 200 up ขึ้น 200 บาทขึ้นนะครับแต่อย่างข้าวกะเพราไก่ข้าวกะเพราอะไรก็แล้วแต่ 200 นะครับ แล้วก็ตอนดึกๆมานะครับ เรามานั่งอยู่บน มานั่งฟังเพลงนะกินลมชมวิวที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็ดื่มเครื่องดื่มนะครับเบียร์กระป๋องก็ 150 นะครับ 150 ขึ้นเบียร์ต่างประเทศก็ 200 นะครับ อย่างโคโรนาเนี่ยขวดเล็กๆนะครับ 200แล้วก็ตอนเช้าเราก็มานั่งกินกาแฟ กาแฟอเมริกาโน่ร้อนเนี่ย แก้วหนึ่งก็ 70 บาทนะแล้วก็กินขนมปังด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้ อาหารเช้าเขามีให้นะครับ ราคาก็ 200 บาทขึ้นนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้กินอาหารเช้า ผมกินแค่กาแฟ 70 บาท แล้วก็ขนมเค้กนะครับ ราคาโดยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจากสมุยมาภูเก็ตเนี่ย ราคาลดลงนิดนึงเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นเดือนสิงหาค่าห้องแคปซูล จาก 3,500 ก็จะเหลือ 2,999 บาทนะครับ ราคารถลงเรือก็เท่าเดิมนะครับ 2,200 นิดๆนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับใครอยากจะมาเที่ยวมาใช้บริการก็ประมาณดูคร่าวๆนะครับดู budget ของเราว่าเราอยากจะมาแบบนี้ไหมนะครับ ก็ดูนะครับดูก็แล้วกันนะครับว่า เราชอบสไตล์ไหนนะครับ แล้วก็ดู budget เรานะ โอเคครับ